สวัสดีครับ ป๊อปจากตงฉิน Channel นะครับ วันนี้ผมมีเรื่องจากทางบ้านที่ส่งมาให้ผมได้ฟังกัน อ่า เป็นเรื่องเกี่ยวกับบ้านพักของนักศึกษาแห่งหนึ่งแล้วกัน แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ผมจะเอาตัวผมเองไปแทนบุคคลที่หนึ่งแล้วเล่าให้ทุกคนได้ฟังกัน แต่ก่อนที่จะไปฟังกันเนี่ย ผมฝากทุกคนนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์คลิปคลิปนี้ด้วย แล้วกด subscribe ให้ช่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ อ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เชิญไปรับชมรับฟังได้เลยครับ เรื่องก็มีอยู่ว่าตอนนั้นผมเรียนอยู่ อ่า ปีหนึ่ง ณ มหาลัยแห่งหนึ่งแล้วกัน อ่า คณะผมเนี่ยเป็นคณะศิลปกรรม ก็เป็นคณะที่เกี่ยวกับการวาดรูปออกแบบอะไรอย่างนี้ แล้วเด็กศิลปกรรมเนี่ยก็มีนิสัยอย่างหนึ่งครับที่ทุกคนรู้กันคือติดแตก อารมณ์แบบว่าเวลาว่างๆก็จะหาเวลาไปอยู่ตัวคนเดียวปลีกวิเวกออกไปวาดรูปอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมีจำพวกหนึ่งคือว่างแล้วต้องกินเหล้า กอดคอกันกินเหล้ากินได้ทั้งวันทั้งคืนแหละครับ ส่วนตัวผมเนี่ยก็อยู่ในแก๊งกินเหล้า อ่า แล้วก็เวลาเราจะไปกินเหล้ากันเนี่ย เราจะมีบ้านรุ่นพี่บ้านเป็นบ้านพักหลังหนึ่งนะครับที่ อ่า อยู่ห่างจากมหาลัยไปไปไม่ไกลมากนัก คือเพื่อนคนอื่นๆ หรือรุ่นพี่คนอื่นๆเนี่ยเขาก็เช่าเป็นหอพักอยู่ใช่ไหมครับ ก็จะเป็นตึกหอพักธรรมดาที่ทุกคนชินกัน แต่พี่คนนี้เขาเช่าเป็นบ้านพักสองชั้น เป็นบ้านไม้โง่ๆเลย อ่า จะเรียกว่าอยู่ห่างจากความเจริญมากก็ไม่ ไม่ ไม่เชิงนะครับ คือ อ่า บริเวณรอบบ้านพี่เขาเนี่ยไม่ ไม่ค่อยมีอะไร ไม่ ไม่ค่อยมีร้านอาหาร ไม่ค่อยมีร้านขายของชำให้ได้ อ่า อยู่ใกล้ๆ คือ อ่า บ้านพักของรุ่นพี่คนนี้เนี่ยเขาจะอยู่ข้างๆกับรางรถไฟ คือตัวบ้านกับรางรถไฟเนี่ยห่างกันไม่เกิน ยี่สิบ เมตร ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร อารมณ์แบบว่าไอ้ที่รถไฟ รถไฟวิ่งผ่านก็คือได้รู้สึกถึงการสั่นสะเทือนของพื้นดินแล้วกัน มันก็เลยทำให้บ้านพักหลังเนี้ยเป็นบ้านพักที่ราคาถูกมาก เอ่อ เมื่อ เมื่อเทียบกับขนาดตัวของบ้านนะครับ พี่ รุ่นพี่คนเนี้ยเขาเช่ามาใน อ่า ราคา สองพัน สามพัน บาทต่อเดือนอะไรประมาณนี้ คือบ้านหลังนี้แม่งถูกจริงๆ เขาเลยแบบเช่ามาอยู่แล้ว อ่า อีกเหตุผลหนึ่งคือช่วงกลางคืนณบ้านพักหลังแห่งเนี้ย ไม่ มันไม่ได้อยู่ในที่ที่คนพลุกพล่านไง คือมันก็จะได้ความ ไพรเวท จะได้ จะได้ความเงียบ เพื่อให้คนอื่นที่มาที่บ้านเขาเนี่ยกินเหล้าแล้วแหกปากได้ หรือไม่ก็เวลาที่ทำงานทำ thesis อะไรเงี้ย จะได้มีสมาธิในการทำงานมากขึ้น ต้องเกริ่นก่อนว่ารุ่นพี่คนนี้เป็นรุ่นพี่ปีสี่ครับ คือเราสนิทกันตอนที่ อ่า มีการรับน้อง พี่คนนี้เขาก็เป็นนัก นักศึกษาปีสี่ทั่วๆไปแหละครับ ที่เรียนไปวันๆน่ะ เออ ต้อง ต้องใช้คำว่าเรียนไปวันๆจริงๆ เพราะ เพราะว่าเขาไม่ค่อยสนเรื่องเกรดเรื่องอะไรขนาดนั้น คือ เอาเอาเป็นว่าอาจารย์สั่งงานมาก็คือส่งงานก็คือจบแค่นั้นไม่ไม่ได้กระตือรือร้นที่จะต้องแบบทำงานออกมาให้ดีอะแล้วพี่คนนี้เขาก็เป็นคนติดเหล้าคนหนึ่งเลยก็ว่าได้คือทุกครั้งที่เจอพี่เขาเนี่ยต้องมีกลิ่นเหล้าติดตัวมาตลอดเวลาแล้วไม่ไม่ว่าจะเป็นเวลาเวลาที่เจอในมหาลัยหรือว่าไปเจอที่บ้านไอ้ไอ้ตอนที่ไปหาที่บ้านเนี่ยคือหนักกว่าอีกก็คือกินเหล้าทุกทุกวินาทีที่ที่คุยกับเขาก็คือเขาต้องจับแก้วเหล้าแล้วก็กระดกอะเงินทองที่แบบเซฟจากการเช่าหอที่ราคาแพงกว่านี้ก็คือเอาไปลงขวดเหล้าหมดอะไรประมาณนี้แต่เราก็คือชอบไปพวกเราผมกับเพื่อนอีกประมาณ สองสาม คนแล้วก็มีรุ่นพี่อีกประมาณอ่าจำนวนหนึ่งนะครับชอบไปบ้านรุ่นพี่คนนี้มากเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราเป็นเป็นสายติดแอลกอฮอล์กันอ่าแล้วแล้วไปเที่ยวผงเที่ยวผับมันก็ราคาแพงอะหรือว่าจะซื้อเหล้าซื้อเบียร์ไปกินที่ห้องมันก็ส่งเสียงดังรบกวนชาวบ้านเขาบ้านพี่คนนี้ก็เลยเป็นจุดที่รวมตัวคนติดเหล้ากันนะครับแล้วเราก็จะไปมาหาสู่บ้านรุ่นพี่คนเนี้ยเกือบทุกวันเลยก็คือไปไปกินเหล้าที่บ้านพี่เขาวันไหนเมาแล้วกลับไหวก็คือกลับวันไหนเมาแล้วกลับไม่ไหวก็คือนอนต่อที่นั่นแต่คือทุกครั้งที่ไปบ้านพี่คนเนี้ยคือเมาเมาหัวลากพื้นเลยหัวทิ่มเลยชีวิตมหาลัยผมก็เป็นเป็นอย่างนี้ครับไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนอ่าเริ่มเข้าช่วงใกล้ๆจะใกล้ๆจะปิดเทอมละคือ สองสาม อาทิตย์ก่อนปิดเทอมเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่เด็กอ่านหนังสือสอบหรือว่าเด็กศิลปกรรมเนี่ยที่ต้องที่ต้องกังวลหนักเลยก็คือส่งโปรเจกต์อ่าจบเทอมของของแต่ละวิชานะครับอ่าเราเรียนกันเนี่ยมีเจ็ดวิชาเราต้องทำเจ็ดโปรเจกต์เพื่อที่จะส่งอาจารย์ให้ทันภายในปิดเทอมคือเจ็ดโปรเจกต์เนี่ยทำภายในสามอาทิตย์อ่าบางโปรเจกต์ก็เป็นโปรอ่าเป็นโปรเจกต์กลุ่มบางโปรเจกต์ก็เป็นโปรเจกต์เดี่ยวอะไรประมาณนี้เราก็เลยเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตของเราในแต่ละวันเนี่ยจากแดกเหล้าแม่งทุกวันไม่ทำห่าอะไรเลยก็คือเปลี่ยนมาเป็นแดกเหล้าแล้วทำงานด้วย make sense ไหมคือคือไอ้เหี้ยก็จากจากที่ไม่ทำห่าอะไรเลยก็คือก็แค่เอางานมาทำตอนกินเหล้าแค่นั้นเองอ่ะแต่แต่มันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเมื่อเราเอางานเนี่ยไปทำกันเป็นกลุ่มๆอย่างเงี้ยก็จะมีรุ่นพี่มาแนะนำบ้างว่าเอ้ยตรงนี้ใช้เทคนิคนี้อะไรอย่างนี้ควรจะอ่าหรือว่าเปลี่ยน composition ของภาพเป็นอย่างนี้คือคือมันก็มันก็ดีกว่าไปนั่งทำงานคนเดียวเข้าใจไหมแต่คือไปนั่งในกลุ่มเนี้ยไม่ขาดเหล้าไม่ได้ต้องต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าอ่าวันนั้นเราก็ไปนั่งทำงานที่บ้านรุ่นพี่เหมือนปกติที่ที่ที่ช่วงช่วงเวลาเนี้ยเราจะทำกันก็คือนั่งนั่งนั่งทำงานไปกินเหล้าไปนั่งทำงานไปกินเหล้าไปแต่ไอ้รุ่นพี่เจ้าของบ้านพักเนี่ยครับก็ อารมณ์แบบว่าไม่แคร์สี่ไม่แคร์แปดอะไรเลย ก็คือแม่งนั่งแดกเหล้าอย่างเดียวเลย คือกะเอาเมา คือ คือพี่เขาเป็นสภาพอย่างเงี้ย ในทุกๆวันที่เราเจอเขาเข้าใจป่ะ เป็นสภาพที่แบบไอ้เหี้ยตื่น ตื่นไปเรียนทันคือมหัศจรรย์หนักมากแล้วอะ อ่ะ แต่ แต่เราก็คือไม่ว่าอะไร ก็คือเรา เราแค่มาใช้สถานที่ แล้วก็แค่มาอยู่ในบรรยากาศของเพื่อน ให้เพื่อนช่วยทำงาน ให้รุ่นพี่ช่วยทำงานอะไรประมาณนี้ เราก็เลยไม่สนใจพี่เขา ก็มีแค่ว่ายกแก้วเหล้าไปชนกับพี่เขาอะไรบาง อะไรบ้างเป็นบางครั้งบางคราว เราก็นั่งวาดรูปของเราไป รู้สึกว่าตอน ตอน ตอนนั้นเรากำลังนั่งทำ อ่า โปรเจกต์ painting เป็น self portrait นะครับ คือการเขียน เขียนหน้าเหมือนตัวเอง แล้วก็ paint เป็นสีน้ำมัน เราก็ขึ้นโครงอยู่ กำลังขึ้นโครงอยู่ อ่า ระหว่างขึ้นโครงก็ปกติครับ มือซ้ายถือแก้วเหล้า มือขวาถือ ถือพู่กันเนาะ เราก็ทำ ทำ ทำไป จนเวลาเลยไปสักพัก อ่า เริ่ม เหล้าเริ่มเข้าขวดที่สอง ขวดที่สามละ ก็คือตึงๆ หน้าแดงๆ อึนๆ คือมือ มือสั่นๆ ไม่ อ่า วาดไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ละ เราก็เลยวางพู่กัน แล้วก็หันไปนั่งคุยกับคนอื่นที่พักไปก่อนเราแล้ว อารมณ์แบบว่าเหี้ยคนอื่นแม่งไม่ไหวแล้ว แม่งก็เลยนั่งพักกัน เราก็เปลี่ยนจากการกินเหล้าแล้วเราทำงานก็คือกลายมาเป็นแดกเหล้าอย่างเดียวแล้ว มันก็กลับมาเป็นลูปเดิมก็คือกินเหล้าเฮฮาเสียงดังเท่าไหร่ก็ได้จน อ่า ไม่ต้องแคร์คนรอบข้าง แล้วอยู่ดีๆครับก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งครับ เป็น เป็นเพื่อนของรุ่นพี่เจ้าของบ้านเนาะ เขาก็เสนอไอเดียหนึ่งขึ้นมาว่า เฮ้ย บรรยากาศอย่างเงี้ย ทำไมเราไม่เคยคิดที่จะเล่าเรื่องผีในวงเล่าเลยวะ อ่า ไอคน ไอคนที่สอง คนที่สามก็เออเห็นด้วย เพื่อนเรา อ่า ที่มากับเราด้วยก็เออเห็นด้วย ทั้งวงนั้นก็กลายเป็นวงเล่าที่เล่าเรื่องผี ไอ้รุ่นพี่ที่เสนอเรื่องก็เล่าไป อ่า เล่าเรื่องประวัติมหาลัยหลอนๆอะไรประมาณนี้ คนอื่นก็นั่งเงียบๆอยู่ข้างๆ เราก็เล่าไปคนแรกก็เล่าเสร็จคนที่สองเล่าคนที่สามเล่า ก็เป็นอย่างเงี้ยครับ ก็เล่าไปเรื่อยๆจน จน จนเรื่องผีแม่งไม่มีเหลือให้เล่าแล้วอะ เราก็เลยตัดสินใจมาจบที่ว่าเปิด The Shock ฟังกัน ก็รู้สึกว่าตอนนั้นมือถือใครสักคนเนี่ยแหละเอามาเปิด แล้วก็เอามาเปิด The Shock ฟังเรื่องผีกัน เราก็นั่งฟังอย่างใจจดใจจ่อเลยครับ คือเสียงอ่ะมันออกมาจากลำโพงถูกไหม เราไม่ได้ต่อลำโพง เราไม่มีลำโพงใหญ่ให้ต่อ เราก็นั่งฟังฟังฟังไปเรื่อยๆครับ อ่า พอเรื่องผีเนี่ยเล่าไอ้เรื่องแรกเนี่ยเรา มันเรื่องแรกที่เราเปิดฟังเนี่ยเล่าไปได้ประมาณสักครึ่งเรื่องมั้ง อ่า เราก็ได้ยินเสียง ขึ้นมาจากชั้นสองของอ่าดังขึ้นมาจากชั้นสองของบ้านเอ้ยเราก็ทักถามรุ่นพี่เจ้าของบ้านว่าเอ้ย พี่ มีใครอยู่ชั้นสองป่าวะ เออแล้วก็หันไปมองเพื่อนข้างๆหันไปมองคนข้างๆก็ก็จำได้ว่าทุกคนที่มาวันเนี้ย ก็นั่งอยู่ครบ เราก็เลยถามรุ่นพี่ไปอย่างนั้น ไอ้รุ่นพี่เจ้าของบ้านก็ อารมณ์แบบว่าเออไม่มีอะไรหรอกคงจะเป็นหนูเป็นแมวอะไรแถวนี้แหละมาวิ่งแล้วทำทำเสียงดังเราก็อ่ะโอเคเข้าใจแล้วเราก็นั่งตั้งใจฟังเรื่องผีต่อ แต่พอผ่านไปได้สักแป๊บหนึ่งครับไอเสียงคลุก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  ก็ดังขึ้นมาจากชั้นสองอีกละ เราก็อารมณ์ว่า เอ้ยไอ หนูไอแมวบ้าบออะไรเนี่ยมาเวลานี้ คือ ใจหนึ่งก็รำคาญอะไอ้เหี้ยคนกำลังนั่งนั่งฟังเรื่องผีแล้วแบบมันมีเสียงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ตกใจเข้าใจปะ เออแล้วอีกใจหนึ่งก็คือแบบอ่ะพี่ของของของพี่อะที่อยู่ข้างบนอะ จะโดน อะไรพวกนี้มันทำลายปะวะ เราก็หันไปหารุ่นพี่เจ้าของบ้านแล้วก็ถามไปในสิ่งที่เรากังวลเข้าใจไหม รุ่นพี่ก็บอกเออช่างมันเถอะ ปล่อยปล่อยมันไปไม่มีอะไรหรอก ข้างบนก็ไม่ค่อยได้เก็บอะไรเท่าไหร่เท่าเท่าไหร่หรอกอ่ะโอเค เอาเป็นว่า เราเราก็คิดในใจว่าไอ้เหี้ยถ้ามันเสียงดังขึ้นมาอีกทีนึงอ่ะ กูจะขึ้นไปไล่ละคือไม่ไหวแม่ง แม่งตกใจแล้วก็รำคาญใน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 เวลาเดียวกัน อ่ะเราก็เอาโอเค ฟังต่อฟังเรื่องผี The Shock ต่อ พอฟังไปเนี่ยมันมันใกล้ๆจะท้ายเรื่องแล้วมันมันเริ่มมีจุดไคลแม็กซ์ตัวตัวคนเล่าเริ่มบอกแล้วว่า เอ้ยแม่งเจอผีอย่างนั้นอย่างนี้อ่าเหตุผลที่เจอผีเพราะอย่างนั้นอย่างนี้เราก็ฟังไปแม่งก็คือแม่งก็คือแบบเรื่องเล่าเรื่องเรื่องเล่าปกติของ The Shock เข้าใจปะไอเสียงเจ้ากรรมแม่งก็ดังขึ้นมาอีกเว้ยจากชั้นสองของบ้าน คลุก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 แต่ที่เนี้ยแม่งแม่งแบบ ไม่ได้มาเสียงเดียวเว้ยคือ get feel แบบเสียงของหล่นหรือเสียง แมววิ่งบนหลังคาได้ไหมมันจะแบบตึกๆๆๆเป็นเป็นเป็นเสียงที่เป็นชุดเดียวอะ แต่รอบนี้แม่งมาหลายๆชุดเว้ย คือ อารมณ์เหมือน เหมือนฝนตกใส่หลังคาสังกะสีอะแต่มันไม่ใช่เม็ดฝนมันเป็นอะไรที่ใหญ่กว่าเม็ดฝนมากเว้ย เราก็แบบ ไอ้เหี้ยพี่ มีคนยกเค้าบ้านมึงปะเนี่ยไอ้เหี้ยขึ้นเสียงเสียงแม่งเยอะขนาดเนี้ยเราก็เลยแบบ อ่ะลุกขึ้นไป ขออนุญาตเจ้าของบ้านเฮ้ยพี่เดี๋ยวผมขอไปดูชั้นสองหน่อยนะแม่งอะไรกันนักหนาวะรำคาญว่ะหรือว่าอาจจะมีขโมยขโจรขึ้นมาก็ได้แม่งไม่กลัวแบบคนนั่งอยู่เยอะแยะไงวะ ไอ้รุ่นพี่เจ้าของบ้านก็ไม่พูดอะไรเว้ยก็นั่งจ้องแก้วเหล้าของเขาต่อไปเราก็แบบอ่ะถือวิสาสะเลยแล้วกัน เดินขึ้นชั้นสองไปครับ จับลูกบิดประตูแล้วบิดแก๊กก็คือข้างบนไม่ได้ล็อกไว้ เปิดประตูไปพาง สิ่งแรกที่เรา รู้สึกได้คือ ไอ้เหี้ยชั้นสองแม่งเหม็นอับชิบหายเลยเว้ย เหมือนแบบ หน้าต่างไม่เปิด คืออากาศไม่ถ่ายเทแล้วกลิ่นอับแม่งตีเข้าหน้าเลยเว้ย แล้วเราก็เลยแบบ อ่ะ ช่างแม่ง คือตอนนั้นคือ คืออารมณ์แบบเมาๆกึ่มๆด้วย ก็เลยแบบคลำๆหาสวิตช์ไฟ คือตอนนั้นอะ คือตอนนั้นรำคาญเสียงมากกว่าอะไรละ ก็เลยไม่สนใจเรื่องกลิ่นอับ เปิดสวิตช์ไฟได้ปุ๊บ ป๊อก ห้องก็สว่างขึ้นมาครับ ไอ้ห้องที่เราเห็นเนี่ยก็คือ ชั้นสองเป็น เป็นชั้นที่ไม่มีกำแพงเลย ก็คือเป็นชั้นโล่งๆ อ่า มีเสา กลางบ้านนิดหน่อย แต่ชั้นสองคือ คือแม่งโล่งจริงๆ คือไม่มีอะไรเลย ไม่มีแม้กระทั่งเตียง เป็น เป็นแค่ชั้นโล่งๆ แม่งมีแค่กำแพงกับเสาอะ แล้วก็มีพัดลมอยู่ อยู่ อยู่บนหัวแค่นั้นเองเว้ย เราก็แบบเฮ้ย แม่งก็ไม่มีแมว ไม่มีอะไรนี่หว่า เราก็หันมองซ้ายมองขวาไป ก็คือมัน มัน มันก็ไม่มีอะไรอะ ช่างแม่งแล้วกัน ปิดไฟ ปิดประตู ตึกกำลังหันหลังแล้วเดินลงบันไดไป เราก็ได้ยินเสียง ดังออกมาจากในห้องเว้ย แม่งมีเสียงแสดงว่าเมื่อกี้ที่เรามองเนี่ย ก็คือยังหาต้นตอไม่เจอ ต้นตอของเสียงหา เรา เรายังหาไม่เจอ ก็เลยกะแบบว่า เปิดประตูไปปุ๊บ เปิดไฟแล้วปิดประตู แล้วรอเสียงอีกครั้งหนึ่ง อ่ะ เราก็ทำอย่างนั้น เปิดประตูไปปุ๊บ กลิ่นอับก็ตีหน้าเหมือนเดิม แล้วก็เปิดไฟ แล้วเราก็ปิดประตู รอเสียง พอ พอเสียงมาปุ๊บ เราจะแบบ เปิดประตูไปพางเลย เราก็ยืนรออยู่หน้าประตูเว้ย ไม่ ไม่นานครับ แป๊บเดียว ก็คือก็มีเสียงกรูมา พอเราได้ยินเสียงกรู เราก็เปิดประตูไป พึบ ไอ้สิ่งที่เราเห็นคือ แม่งเป็นก้อนกลมๆเว้ย กลิ้งอยู่กลางบ้าน เป็นก้อนกลมๆเลย ลูกประมาณเท่าเนี้ย กลิ้งอยู่กลางบ้าน เราก็เฮ้ย ไอ้เหี้ย เมื่อกี้กูเปิดมาไม่เห็นลูกบอลไม่เห็นอะไรเลยนี่หว่า มันคืออะไรวะ เราเลยเดินเดินเดิน เดินไปหาไอ้ลูกบอลลูกนั้นนะ เราก็เดิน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 ไปเว้ย แต่พอยิ่งเข้าไปใกล้ไอ้ลูกบอลเนี่ย แม่งยิ่งรู้สึกแปลกๆ แม่งเป็นลูกกลมๆลูกบอลที่มีขนน่ะ มีขนดำๆคลุม ก้อนเนี้ยอีกทีหนึ่ง เราก็เริ่มรู้สึกเอะใจแล้ว แต่แบบ เมาอ่ะ ไอ้เหี้ยก็อาการอยากรู้อยากเห็นก็เลยเดินเข้าไปใกล้อีกใกล้อีก แต่พอเดินเข้าไปใกล้อีกเนี่ย ภาพมันเริ่มชัดครับ ไอ้สิ่งที่เราคิดว่าเป็น ลูกบอลน่ะ แม่งไม่ใช่ลูกบอลเว้ย แม่งคือหัวคนน่ะ ตั้งอยู่กลางบ้าน แล้วจังหวะนั้นคือพอเรารู้ตัวว่าไอ้เหี้ยแม่งคือหัวคนน่ะ สติสตังค์ไม่อยู่แล้ว จากเมาๆนี่คือส่างเลย แล้วผมเนี่ยกรี๊ดตั้งแต่ตรงนั้นน่ะ แล้วก็วิ่งลงมาชั้นหนึ่ง มาที่วงเล่า แล้วก็แบบ จะเล่าให้เพื่อนฟัง แต่แม่งคือพูดไม่ออก พูดไม่ออกเลย คือคำ คำแม่งจุกคออยู่ แล้วก็เพื่อนก็ถามว่า เฮ้ย เป็นอะไร รุ่นพี่ก็ถามว่า เฮ้ย เป็นอะไร ส่วนไอ้รุ่นพี่เจ้าของบ้านก็นั่งเงียบเว้ย เราก็นั่งอยู่สักพักหนึ่งจน จนเราตั้งสติได้ แล้วเราก็เลยเล่าให้เพื่อนฟังว่าเราเจออะไรบ้าง ไอ้เพื่อน ไอ้เพื่อนเอย รุ่นพี่ที่อยู่ด้วยกันเอย แม่งก็ไม่มีใครเชื่อเว้ยว่า ว่า ว่าเราเจออย่างนั้นน่ะ คือทุกคนคิดว่าเรากำลังแบบอำ เรากำ กำลังโม้ กำลังสร้างเรื่องอะไรสักอย่างแหละ เราก็หันหน้าไปทางไอ้รุ่นพี่เจ้าของบ้านเว้ย ไอ้รุ่นพี่เจ้าของบ้านก็หันมามองเราเว้ย เหมือนแบบรู้กันน่ะ ไอ้เหี้ยเหมือน เหมือน เหมือน เหมือนมารู้กันว่าแบบ มึง มึงเจอแล้วใช่ไหม เราก็เลยแบบได้แต่นั่งทำใจแล้วแบบนั่งเงียบอยู่ตรงนั้น แล้วเราก็เอ่ยปากกับคนอื่น คน คนอื่นที่ไม่เชื่อเราว่า ถ้ามึงไม่เชื่อ แล้วมันมีเสียงขึ้นมาอีก พวกมึงลองขึ้นไปดูกันดีกว่า แล้วก็เป็นไปตามนั้นครับ ไอ้สัตว์นั่ง นั่งอยู่สักพัก นั่งกินเหล้ากันต่อไปสักพักหนึ่ง แม่งก็มีเสียงขึ้นมาเว้ย ครูไอ้ตัวห้าว ไอ้เพื่อนตัวห้าวของผมนี่นั่งข้างๆผมอะ แม่งก็แบบ ไหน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  ไอ้เหี้ยโห คนกูอยากดูหน่อยวะ ถ้าแม่งเป็นหัวจริงกูจะเอามาเตะเป็นลูกบอลเลย ปากดีครับ ไอ้เหี้ย คือคนเมาปากดีอะ แม่งก็เดิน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 ไปเว้ย ขึ้นบันไดไป เราได้ยินเสียงแกรกเปิดประตูแล้ว แล้วเสียงก็เงียบไป สักพักหนึ่งก็มีเสียงปิดประตู แล้วก็เสียงเพื่อนเดินลงมา แล้วมานั่งเงียบๆข้างๆเรา คือเปลี่ยนไปเลยครับ จากไอ้คนห้าวๆเมื่อกี้เนี่ย แม่งกลายเป็นแบบคน คนยืนติ๋มอะ คน คน คนติ๋มๆนั่งเงียบๆอยู่ข้างๆเราอะ เราก็แบบ อ่า มึงเจอแล้วใช่ไหม มึงเชื่อกูแล้วใช่ไหม โอเค ไอ้ ไอ้คนอื่นที่อยู่ในวงเล่าก็อารมณ์แบบ แหน่ ไอ้สัตว์ มึงเตรียมกันนะดิ มึงให้ไอ้เพื่อนอีกคนนึงขึ้นไปดูแล้วลงมาทำท่าอย่างงี้ มึงเตรียมกันนะดิ กู พวกกูไม่เชื่อหรอก ผมก็พูดขึ้นมาอีกครั้งว่า เอางี้นะพี่ ถ้าพวกมึงไม่เชื่อกูเนี่ย มึงรอเสียงอีกรอบหนึ่งแล้วพวกมึงทุกตัว เดินขึ้นไป ดูพร้อมๆกันเลย ไม่นานหลังจากนั้นครับ ไอเสียง ก็ดังขึ้นมาอีก ทุกคนก็หันหน้ามามองกันแล้วก็พยักหน้าอารมณ์แบบว่าอ่ะ ไปไปดูข้างบนกัน ผมเพื่อนกับรุ่นพี่เจ้าของบ้านเนี่ย บอกว่าเชิญเลยเชิญไปดูกันให้หนำใจเลยพวกกูขอ รออยู่ที่วงเล่าแล้วกัน ไอ้ สามสี่ คนเนี้ยก็ลุกลุกไปครับ เดินขึ้นบันไดไปกอกแกกกอกแกกกอกแกกเปิดประตูแอด ไอ้จังหวะแอดเนี่ยแหละ ผมได้ยินเสียงเหี้ย อุทานขึ้นมาเว้ยจากไอ้คนไอ้คนที่เดินไปเปิดเปิดประตู แล้วก็ได้ยินเสียงปั้งตามมาแล้วก็มีแต่เสียงแบบฝีเท้าอ่ะรีบกระโจนลงมาจากข้างล่าง แล้วแบบ ไอ้รุ่นพี่เจ้าของบ้านก็เลยพูดขึ้นมาว่า ไงล่ะพวกมึงเชื่อยัง ไอ้ไอ้ทุกคนที่ไปที่ที่ที่ขึ้นไปดูเมื่อกี้ก็พยักหน้าอารมณ์แบบว่าอ่ะ เชื่อแล้วไอ้เหี้ยกูเห็นมากับตาแล้วเนี่ยคือไม่เชื่อก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว แล้วก็มีคนหนึ่งมีคนหนึ่งครับถามขึ้นมาว่า แม่งคืออะไรวะพี่แล้ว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 มึงทนอยู่บ้านหลังนี้ไปได้ยังไงวะ พี่เจ้าของบ้านก็เลยเล่าให้ฟังว่า ตอนเขาย้ายมาอยู่ใหม่ๆอ่ะตอนปีหนึ่งปีสองเนี่ยเขาย้ายมาอยู่ใหม่ๆคือทุกอย่างดีมากเลยได้ได้บ้านเช่าราคาถูกที่แบบ ไอ้เหี้ยสันโดษแล้วแบบมีสมาธิทำงาน แล้วมีอยู่วันหนึ่งเว้ย พี่เขา นั่งนั่งวาดรูปอยู่ข้างล่างอ่ะอยู่อยู่บ้านชั้นหนึ่ง แล้วเหมือนมีอารมณ์แบบว่า แก๊งเด็ก แว้นเด็กอะไรอย่างเงี้ยมาเล่นอยู่แถวทางรถไฟครับ พี่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรคือตัวตัวตัวบ้านเขาเปิดไฟเขาก็ไม่ได้กลัวอะไรมีดมีดก็มีก็คือไม่ได้กลัวแก๊งเด็กแว้นอะไรพวกนี้ แก๊งเด็กแว้นมันก็เดินเล่นตามทางรถไฟอะไรไปครับจนเดินมาใกล้บ้าน แล้วก็ อยู่ดีๆอ่ะพี่เขาบอกว่า เขากำลังนั่งวาดรูปอยู่แล้วได้ยินเสียงรถไฟมาตอกแตกตอกแตกจึกจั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 กพอเสียงรถไฟผ่านมาข้างบ้านปุ๊บ ก็ได้ยินเสียงแตรรถไฟ ขึ้นมาใช่ไหม แล้วหลังจากนั้นไม่นานก็ได้ยินเสียงเพลง แล้วก็กุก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 จากชั้นสอง ในใจพี่เขาก็คิดว่า เอาแล้วไอ้เหี้ย เด็กแว้นเล่นแล้วคงปาก้อนหินมาในบ้านอะอะไรประมาณเนี้ย พี่เขาก็ขึ้นเว้ยขึ้นไปชั้นสอง แล้วก็เปิดประตู เปิดไฟ สิ่งที่พี่เขาเห็นคือ เป็นหัวคนกับ รอยเลือด กระเซ็นเข้ามาตรงบ้าน แล้วพอพี่เขาเห็นอย่างนั้นอะพี่เขาก็รีบวิ่งลงมาข้างล่างเว้ยคือสติแตกอารมณ์แบบสติแตกเหมือนกันแต่แต่ในใจก็ก็ก็คิดก็คิดว่าไอ้เหี้ยแม่งไอ้สิ่งที่เขาเห็นคงเป็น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 ภาพที่เขาคิดขึ้นมาเองอะไรประมาณนี้เขาเลยวิ่งออกไปทางรถไฟแล้วก็เห็นอีเด็กแว้น สองสาม คนน่ะนั่งสั่นอยู่ตรงข้างทางรถไฟเว้ยแล้วก็มีร่างร่างหนึ่งครับที่กระจัดกระจายไปตามทิศตามทางคือแขนอยู่ทางหนึ่งขาอยู่ทางตัวอยู่ทางหนึ่งอะอยู่บริเวณรางอ่ารางรถไฟจังหวะนั้นแหละครับคือไอ้เหี้ยคนคนเพิ่งเห็นศพครั้งแรกในชีวิตทำเหี้ยอะไรไม่ถูกเหมือนกันเออก็อึ้งอยู่อย่างนั้นครับสักพักหนึ่งจนตั้งสติได้แล้วเลยโทรเรียกตำรวจกับปอเต็กตึงมาอ่ะตำรวจกับปอเต็กตึงก็จัดการนู่นนี่นั่นอ่าไปเช็คเช็คอ่าเก็บศพบนบ้านถ่ายรูปอะไรก็ว่าไปแต่หลังจากนั้นนะครับทุกๆวันตอนเวลาเนี้ยเวลาเวลาประมาณนี้เขาจะได้ยินเสียงครูกจากชั้นสองตอนที่เขานอนอยู่เขาเขาก็เลยย้ายย้ายลงมานอนชั้นหนึ่งแต่ไอเสียงเนี้ยก็ไม่ทำยังไงก็คือไม่ไม่หายไปสักทีอ่านิมนต์พระมาสวดนิมนต์พระมาพรมน้ำมนต์ก็ไม่หายสักทีจนเขาเจอทางออกทางเดียวคือเอ้ยเขาเจอทางออกสองทางคือไม่ย้ายบ้านก็ต้องทำให้ตัวเองไม่มีสติแต่ไอการย้ายบ้านเนี่ยมันมันจะไปหาหอถูกอย่างนี้ที่ไหนก็ไม่ได้แล้วอะอารมณ์แบบว่าบ้านบ้านไม่ได้มีฐานะดีอะไรขนาดนั้นมันก็เลยเหลือทางออกแค่ทางเดียวก็คือทำให้ตัวเองไม่มีสติก็เป็นที่มาของการที่เขาต้องเมาทุกวันทุกเวลาเพื่อที่จะทนอยู่บ้านหลังนี้ให้ได้เรื่องมันก็จะประมาณนี้แหละครับอ่าถ้าชอบถ้าใช่ผมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยเนาะอ่าอย่าลืมกดปุ่ม subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่ม subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ต่อๆไปของช่องนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ